สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากแฟนๆอีกเช่นเคยนะคะ ส่องเลขลอตเตอรี่อ๋อมสกาวใจ หลังงวดที่แล้วก็ดวงเฮง สำหรับคุณอ๋อมสกาวใจ ดาราที่ชื่นชอบการเสี่ยงโชคอีกคน ซึ่งปกติแล้วคุณอ๋อมจะถูกแทบทุกงวด โดยจะมีเลขมาจากน้องกระดิ่งมาให้แฟนๆได้ส่องกันเป็นประจำ รวมถึงงวดก่อนหน้านี้ คุณอ๋อมสกาวใจก็เพิ่งถูกลอตเตอรี่ ล่าสุดคุณอ๋อมสกาวใจได้โพสต์คลิปตอนที่เห็นแผงลอตเตอรี่ และพุ่งเข้าไปซื้อลอตเตอรี่ชุดใหญ่หลายชุดทันที พร้อมกับยื่นให้ดูว่าเลขอะไร ซึ่งแฟนๆหลายคนน่าจะมองไม่ทัน แต่ก็มีบางคนตาดีเช่นกัน แล้วก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์อาทิ ขอสักตัวครับงวดนี้ เจ็ดเก้าห้า หนึ่งเก้าสี่ แปดเจ็ดหก ไหมคะ เลขอะไรคะแม่ไม่ชัด ห้าเก้าเก้าหก อย่างไรก็ตามเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณค่ะ